ประมาณในเรื่องอาหาร เพราะอาการกินเนี่ย เกี่ยวข้องกับทุกทวารคือตาหูจมูกลิ้นกายใจ จึงเป็นโอกาสให้
เปิด
กิเลส
จึงเปิด
จึงเปิดโอกาสให้กิเลสเข้าครอบงำจิตได้สูงยิ่ง ผู้ที่ไม่รู้จริงจึงเข้าใจว่าที่พ่อท่านเน้น ให้พิจารณาในเรื่องอาหารเป็นพวกเห็นแก่กิน เป็นพวกเห็นแก่กินช่างน่าเห็นใจเหล่าปัญญานุ่ม ท่านช่างตื้นและเข็มขัดสั้น อ้าวก็แวงเข้าไปนิดหน่อย นะ ก็เป็นเรื่องจริง อาหารเป็นหนึ่งในโลก คำว่าอาหารเป็นหนึ่งในโลกนี่ก็ ลึกซึ้ง ลึกซึ้ง ความเป็นหนึ่งในโลกทั้งความจำเป็นของชีวิตมนุษย์ แม้สัตว์โลกสัตว์นี่จะต้องอาหารเป็นหนึ่ง ตั้งแต่สัตว์เซลล์เดียวไปจนกระทั่งถึงสัตว์ไม่รู้กี่ล้านเซลล์เนี่ย อาหารคือ ที่มันกินเข้าไปในร่าง สำคัญที่สุดเป็นหนึ่ง และให้ความรู้ที่จะออกจากโลกปรินิพพานเป็นปริโยสารเลยก็อาหารเนี่ยทำได้ เป็นเหตุปัจจัยที่คุณศึกษาได้แต่ต้นจนจบปรินิพพาน อาหารนี่แหละ เพราะฉะนั้นอาหารพระเจ้าถึงเอามาสอน มีอาหารสี่นี้ครบเลย คุณเรียนอาหารสี่นี้ให้แตกฉานเลย คุณทำอรหันต์ได้เลย อาหารอันที่หนึ่งคือคำข้าวกวลิงกราหารคืออาหารที่กินนี่พวกนี้ผักพืชธัญญาหารใส่เข้าไปในร่าง เพราะฉะนั้นเรียนรู้คือต้องมีผัสสะ คุณจะต้องอ่านจิตของคุณ คุณมีผัสสะภายนอกกินอาหารเข้าไปเกิดอาการทางเวทนาเกิดอารมณ์ความรู้สึก แยกเวทนา ต้องมีผัสสะ เพราะฉะนั้นสัมผัสแล้ว กับอาหารสัมผัสอะไรคุณนั่งหลับตาไม่เลยมีผัสสะ อาหารโภชเนมัตตัญญุตาคุณไม่ได้ปฏิบัติเลยเป็นการปฏิบัติผิดอปันนกปฏิปทาข้อที่2ใน3สำรวมอินทรีย์โภชเนมัตตัญญาชาคริยานุโยคะ คุณไม่มีตัวโภชเนมัตตัญญุตาชาคริยานุโยคะคุณก็ไม่เต็ม นะเพราะคุณไปหลับตาสำรวมอินทรีย์6คุณไม่มีคุณมีแต่สำรวมอินทรีย์1มีแต่สำรวมใจในใจอยู่ในใจอยู่ในภพ เพราะนั้นจึงโมฆะจากศาสนาพุทธ ฟังมั่งเปิดหัวเปิดหู ฟังอาตมามั่งปรโตโคสะมั่ง หลับตานั้นเลิกได้แล้วเสียเวลาวนเวียนอยู่ในเดรัจฉีภพ เดรัจฉีภูมินั่นแหละไม่รู้กี่ชาติกี่ชาติกี่ชาติ แม่อาตมาพูดชัดเจนพูดแรง มันชัดเจนนะมันไม่ถูกความผิด มันไปพูดแล้วมันไปถูกความผิดมันก็เลยกระทบแรงแรงการพูดที่ถูกความผิดของคนเนี่ย คนที่มีอัตตาเนี่ยจะรู้สึกว่ามันด่ากู ว่ากูผิด อย่างธรรมเนี่ย ยกตัวอย่างปัจจุบันธรรม ว่าเขาผิด พวกเองเนี่ยผิดทั้งนั้น ข้าไม่ผิด ศาล จะตัดสินลง ดูว่า ทรัมป์เนี่ย นะเขาจะผิดในเรื่องของ ตอนนี้หมดพยายามพิจารณาหลายคดีคดีทางการเงิน คดีทางการ ผิดกฎหมาย คดีทางใช้อำนาจบาตรใหญ่พวกนี้ คดีอะไรเขาจะเจอเยอะ แต่อาตมาว่ากว่าจะพิจารณาจบทรัมป์คงไม่อยู่ให้จับเข้าคุกหรอกเพราะว่าเอาศพไปเข้าคุกก็ไม่ได้เรื่อง จะเป็นอย่างนั้น น่าจะเป็นอย่างนั้น นะ นี่ก็วิจัยว่าเอามาประกอบเพื่อที่จะขยายเกิดความรู้ว่าอย่าเอาเยี่ยงอย่างชนิดนี้ ชนิดนี้เป็นพฤติกรรมของมนุษย์ที่ไม่น่าเอาอย่าง แต่เป็นการศึกษา ขอบคุณเขาก็ได้ว่าเขาเป็นตัวอย่างเมื่อเราขอบคุณเทวทัตอะไรอย่างนี้เป็นต้น ขอบคุณก็ได้ เขาเป็นตัวอย่างให้เราเมื่ออาตมาขอบคุณมหาบัว แต่อาตมาไม่ต้องขอบคุณเทวทัตแต่ก็ขอบคุณเหมือนกันนะเพราะว่า เขาก็เป็นตัวอย่างมีตำรานะมีอะไรต่ออะไร นะ เพราะการศึกษาเราศึกษาทั้งผิดทั้งถูก ศึกษาทั้งสองด้านมันจะได้ชัดเจนที่สุดคุณอยากรู้ขาวคุณต้องมีดำมาเทียบมีเทามาเทียบ หรือมีแม้มันเหมือนกับขาวจริงๆเลยใกล้กันมากเลยคุณก็ต้องเทียบ เหมือนจุลบัณฑก พิจารณา สอง พิจารณาให้คลำผ้าคีริ้วคุณคลำไปก็ดำขึ้นดำขึ้นดำขึ้น คุณลูบคลำไปลูบคลำไปขี้ใครหรืออะไรก็ดำขึ้นเรื่อยๆคลำไปจนกระทั่งสุดท้ายเห็นความไม่เที่ยงของผ้าขาว บรรลุธรรมได้ <laughs> ดูสิ เห็นความไม่เที่ยงเห็นความไม่เที่ยงเห็นความปรุงแต่งเห็นความมันเกิดเปลี่ยนแปลง มันไม่ใช่อันนั้นอันเดิมไม่ใช่อันนั้นอันเก่า แล้วก็มารู้ตัวเองว่าโธ่มาคลำอยู่ได้มาทำอะไรปรุงแต่งกันอยู่ได้การคลำการถูอยู่นี่มันดำขึ้นดำคือการปรุงแต่ง คือการไม่เที่ยงคือการเปลี่ยนแปลง ด้วยเหตุด้วยปัจจัย ทำอยู่นั่นก็ ทุกข์เสียเวลาทรมานไม่ได้เรื่องโง่ ปฏิภาณจุลบัณฑกรู้รอบ มีเหตุปัจจัยเท่านี้ทำให้บรรลุได้ พระปาหิยะปารุจริยะได้ฟังพระเจ้าตรัสได้ฟังสี่คำ อะไรบ้าง
ก็เห็นสักแต่ว่าเห็น
สักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยิน รู้เห็นได้ยินอะไรอีกสี่ทวาร รู้เห็นได้ยิน ไม่ใช่กลิ่น สัมผัส รู้เห็นได้ยินสัมผัส กลิ่นสัมผัสมั้งหรือกลิ่นเหรอ สี่อะ
สักครู่ครับ
รู้เห็นได้ยิน สัมผัส คือละเว้นกลิ่นยังไงเนี่ยเพราะว่ารู้เห็นได้ยิน รู้เห็นได้ยินนี่มีผัสสะนะ ถ้ากลิ่นไม่ใช่ สัมผัส เอาละมันแค่ไม่เต็มอะไม่เต็มมีสี่แค่นั้นน่ะ สี่เท่านั้นพระพาหิยะจัตถารุจริยะ บรรลุอรหันต์เลย คนบารมีสูงสุดเป็นอุคติตัญญู นะ อุคติตัญญู โผล่มาถูกแสงปั๊บ บานเลย นะอย่างนี้เป็นต้น นะ บัวสี่เหล่าห้าเหล่าที่ท่านเทียบไว้ นะ เพราะงั้นสิ่งเหล่านี้ละเอียดละออศึกษาดีๆอาตมามั่นใจว่าอาตมานำพาเอาโลกุตตรธรรมเนี่ย มา สอนมาอธิบายนำพาให้เกิดความรู้เพราะความรู้ของพระพุทธเจ้าพ้นทุกข์ ดับสุขดับทุกข์ได้เนี่ย มันเป็นความรู้ที่รู้หมดทั้งโลกรู้หมดทั้งอัตตา รู้หมดเลยทั้งจิตวิญญาณหรืออัตตา หรืออาตมันหรือปรมาตมันทางนามและรูปรู้หมด รู้หมด พูด ไปจะตีขลุมนะมันเป็นเรื่องจริง รู้หมด ศึกษาดีๆแต่เราจะอ๋อท่านจึงเรียกว่าจบกิจ บรรลุรู้หมดแล้ว ทำปริ รู้จักว่าสังขารมันปรุงแต่งด้วยอะไรแล้ววิธีแยกสังขาร ก็คือฆ่ากิเลสให้หมดตัวเหตุใหญ่ ฆ่ากิเลสหมดตัวหยาบกลางละเอียดจนกระทั่งหมดเกลี้ยง เป็นจิตสะอาดเป็นยังไง ปรุงแต่งเป็นยังไง เหตุที่มาปรุงแต่งเป็นยังไง และสามารถทำให้จิตสะอาด ยั่งยืนถาวร อยู่เหนือ ก็จะรู้ว่าโอ้การอยู่เหนือ ความเป็นโลกกับสังขารเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เองมันพ้นทุกข์พ้นสุข มันมีอำนาจ ยังจิตให้เป็นไปในอำนาจได้ ไม่มีอะไรมา ล้มล้างเราเที่ยงแท้แน่นอนนิจจังทุวังสัจตัง อวิปริณามธรรมังอสังหิรังอสังกุปปัง ได้จริง คุณจะรู้ได้ด้วยตนเลย อย่างอาตมามาพูดเนี่ยอาตมามีของตนรู้ได้ด้วยตนเอามาพูดด้วยภาษาตัวเองเลย เป็นภาษาไทยเนี่ยเพราะฉะนั้นเหมือนคุณคนนี้นะบอก พูดเอง ไอ้ที่เขาอธิบายกันอาจารย์ต่างๆอธิบายถูกๆนะ ล้มก็หมดเป็นภาษาตัวเองฟุ้งซ่านใครเมื่อกี้ที่พูดว่าเดชา
เดชาอัมพร
ซึ่งคุณกำลังเห็น สิริมหามายากลับตัวคุณเห็นมารเป็น พระเจ้าเห็นพระเจ้าเป็นมารหรือเห็นมารเป็น พระพุทธเจ้าเห็นพระพุทธเจ้าเป็นมาร คุณก็เห็นแต่หน้ามารเป็นมายาหลอกคุณว่าแล้วหลงว่าเป็นพระพุทธเจ้า น่าสงสารนะคุณเดชาศึกษาดีๆอาตมาไม่ได้ว่าคุณนะอาตมาชอบคุณนะ ที่คุณตามศึกษาแม้คุณจะ วิเคราะห์วิจัยอาตมามานี่ดีเพราะคุณได้ฝึกการวิเคราะห์วิจัย มีธรรมวิจัยสัมโพชฌงค์เรียนดีๆศึกษาดีๆอาตมาชอบคนอย่างคุณนี่แหละ ตามศึกษาแทนที่จะไม่เอา โพธิลักษณ์ ของไร้สาระอะไร พวกนี้ยิ่งน่าสงสารหนัก อย่างคุณนี่อาตมาชอบสงสารอยู่แต่ว่าชอบแต่อย่างง้นอาตมาก็ไม่ชังหรอกแต่ว่า น่าสงสารหนักไง อย่างนี้ดีแล้วชอบ เพราะคุณจะได้ไม่ต้องสงสารคุณมากหรอกเพราะว่าคุณอีกหน่อยคุณก็หมดสงสารคุณก็พ้นสงสาร คุณก็ อยู่เหนือสงสารได้ ก็ไม่จำเป็นจะต้องสงสารคุณเพราะคุณเหนือสงสารแล้วคุณก็ไปสงสารคนอื่นต่อ